สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ มาพบกันในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับ กับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาฟันธงตัวเลข 3 ตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะมาดูว่า เลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ผมฟันธงให้เลยนะครับ เลขตัวเดียวงวดนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ให้ติดไว้นะครับ คือตัวนี้ นะครับ ก็คือเลข 9 นั่นเอง นะครับ แล้วเลข 9 ตัวนี้นะครับ ผมฝากไว้พิจารณานะครับ เวลาไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้ติดไว้ที่หลักหน่วยนะครับ ติดไว้ที่หลักหน่วยนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้ นี่คือความเป็นไปได้จากสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ หลายๆงวดนะครับ คิดได้ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ ออกทุกงวดเลย นะครับ แล้วงวดหน้าเนี่ยให้พิจารณาไว้นะครับ คิดได้เลข 9 นะครับ เดี๋ยวใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าเลขตัวเดียวแบบนี้คิดกันยังไง นะครับ ลองศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะฟันธงอีกรอบหนึ่งว่าเลข 3 ตัวเป็นตัวไหนบ้างนะครับ เราจะมาดูวิธีการคิดเลขเด่นตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าคิดกันยังไง นะครับ ผมมีสูตรมาฝากอยู่ทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ในแต่ละสูตรนะครับไม่เคยผิดสักงวดเลย นะครับ ไม่เคยผิดนะครับ ยังถูกต่อเนื่องอยู่นะครับ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งนะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้า 1 2 นะครับ เรียงให้ถูกต้องเลขท้ายเช่นกัน 1 2 นะครับ สลับเอา 2 ไว้ 1 ก็ไม่ได้นะครับ การคำนวณจะผิดพลาดจะผิดเพี้ยนนะครับ ตำแหน่งที่ผมได้มาร์กตำแหน่งไว้ให้นะครับ สูตรที่ 1 บวกกันง่ายๆนะครับ บวกเลขถูกต้องทำได้ทุกคน นะครับ อย่างเช่นสูตรที่ 1 นะครับ หลัก 10 หลักหน่วยตัวนี้บวกกัน นะครับ8บวก2ได้ 10 ไปบวกหลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้าเป็น 14 หลัก 10 ครั้งที่ 1 เลขท้ายนะครับ บวก 3 เป็น 17 ก็คือ 7 นะครับ7บวก4นะครับ หลัก 10 ครั้งที่ 2 นะครับ ได้เท่ากับเลข 11 นั่นเอง พอได้ 11 แล้วนะครับ ให้ทุกคนบวกเลขคงที่ทุกครั้งคือเลข 4 ก็จะได้เท่ากับเลข 5 นี่คือสูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับนำหลัก 10 รางวัลที่ 1 นะครับ 8 ไปบวกกับ 7 2 ครั้งนะครับ ผมจะเขียนกำกับไว้นะครับ เวลาเราไปทำเองนะครับ8บวก7ได้ 15 5บวก7 5บวก7 12 นะครับ2บวก9 2บวก9 11 คือ 1 1บวก2ได้ 3 พอได้ 3 นะครับ เราก็บวกเลขคงที่เหมือนเดิมเลข 4 นะครับ ก็จะได้เท่ากับเลข 7 นี่คือสูตรที่ 2 นะครับ สูตรสุดท้ายนะครับ สูตรที่ 3 นะครับ7บวก4 11 คือ 1 1บวก2 2 ครั้งนะครับ หลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขท้ายนะครับ7บวก4 11 คือ 1 1บวก2ได้ 3 3บวก2จะได้ 5 5 ไปบวกเลข 4 คงที่ก็จะได้เท่ากับเลข 9 และนี่คือที่ไปที่มาของเลขที่ผมได้ฟันธงให้นะครับ ในตำแหน่งสูตรที่ 3 นั่นเอง ได้เลข 9 นะครับลองไปทำดูนะครับบวกกันง่ายๆนะครับ เอาตำแหน่งที่ผมได้มาร์กเอาไว้ตรงนี้ นะครับ เราชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับผมว่าน่าจะเป็นไปได้ทั้ง3ตัวนะครับตัวใดตัวหนึ่งน่าจะออกได้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการจับคู่3ตัวนะครับแล้วเราจะมาดูว่า5 7 9หลักหน่วยจะมีหรือไม่ นะครับเราจะมาดู3ตัวกันนะครับว่าจับคู่กันยังไงนะครับ ผมจะเริ่มทำจากวันที่16กรกฎาคมนะครับงวดนั้นกองสลากเขาตักมาคือเลข530นั่นเอง เราจะคำนวณงวดวันที่31กรกฎาคม นะครับ ใครที่ดูเป็นประจำนะครับ คงจะพอจำได้วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเรานำปีปศมาตั้งทำปีปศนะครับเราเลือกเฉพาะ3ตัวข้างหลังนะครับ5 6 6หลักร้อย หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับตั้งเหมือนกัน นะครับทีนี้จุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ ให้ดูตรงนี้ หลักร้อยนะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่1แล้วก็หลักหมื่นรางวัลที่1ตัวนี้ นะครับแล้วเวลาเรียงตัวเลขนะครับผมย้ำเสมอนะครับรางวัลที่1 2ตัวล่างโดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่1ที่2นะครับห้ามสลับกันนะครับเลขท้ายเช่นกันนะครับ1 2ห้ามสลับกันนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า อันนี้ตรวจรางวัลก็ถูกเช่นกันนะครับตรวจได้แต่การคำนวณนะครับกองสลากตักตัวนี้ก่อนนะครับต้องเรียงให้ถูกต้องแบบนี้ นะครับ ทีนี้หลักร้อยนะครับใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับแต่หลักหมื่นตัวนี้นะครับให้ทุกคนบวกตัวเองเข้าไปด้วย แบบนี้ ส่วนหลักสิบนะครับให้ทุกคนมองไปที่เลขหน้าครั้งที่1นะครับหลักร้อยกับหลักสิบตรงนี้ หลักสิบตรงนี้นะครับให้บวกตัวเองเข้าไปด้วย แบบนี้ นะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับนี่คือตำแหน่งที่เราต้องใช้ทุกงวดใช้ตรงนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า แล้วก็หลักสิบครั้งที่2เลขหน้านั่นเอง นะครับหลักละ2จุดนะครับจำง่ายๆหลักละ2จุดเอง นะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับเลข1มาตั้งตรงนี้6บวก6นะครับตรงนี้บวกตัวเองนะครับได้12ก็มาตั้งตรงนี้ นะครับหลัก10เลข2มาตั้งได้เลย6บวก6ได้12ก็มาตั้งตรงนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับเลข1กับเลข8นำมาตั้งได้เลยนะครับ แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการยืดตัวเลขนะครับให้ทุกคนบวกลงมานะครับ1บวก5จะได้เท่ากับเลข6นะครับ2บวก6จะได้เท่ากับเลข8 6บวก8ได้14ก็คือเลข4นั่นเอง4เพิ่มเป็น5เป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8 ให้เพิ่มไปทั้งหมด5ตัวนะครับหลัก10ก็เช่นกันนะครับได้เท่ากับเลข7ได้เท่ากับเลข8ได้เท่ากับเลข5 5เพิ่มเป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9นะครับ5ตัวเช่นกันนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับ1บวก5จะได้6นะครับ6บวก8ได้14ก็คือเลข4นั่นเอง6บวก4ได้10คือ0 0เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4แล้วก็เป็น5นะครับสังเกตดีๆนะครับหลักร้อยกับหลัก10จะมี5ตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมี6ตัวนะครับจะมากกว่าตัว1นะครับ ทีนี้ถ้าเราจับคู่กันนะครับ หลัก10กับหลักหน่วย5ตัวกับ6ตัวเนี่ยจะได้ทั้งหมด30คู่ นะครับ30คู่เนี่ยมันเยอะมากนะครับถ้าเราไปเสี่ยงสลากทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเอา30ไปคูณหลักร้อย5ตัวเนี่ยทั้งหมดมี150ชุดคงจะหาตัวเลขไม่ได้ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ให้เหลือ15คู่ก่อน นะครับให้ทุกคนมองไปที่หลักหน่วยก่อนนะครับให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1ตัวนี้ เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับจำให้ดีนะครับไปบวกหลักร้อยครั้งที่1เลขหน้า ตัวนี้จะเป็นตัวตัดหลักหน่วยนะครับทุกครั้งใช้จุดนี้5บวก2จะได้7ให้นำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ เสร็จแล้วให้บวกกันนะครับ7บวก6ได้13เมื่อเราได้เลข3แล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มองไปที่หลักหน่วยทั้งหมด6ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเลข3นะครับให้ทุกคนมองไปที่เลขคี่ที่เหมือนเลข3ตัวนี้นะครับวงเอาไปใช้ แบบนี้ เราก็จะตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเลข6ตัวจะมีเลขคู่ครึ่งหนึ่งเลขคี่ครึ่งหนึ่งนั่นเอง จะได้15คู่ แต่สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่3ชุดได้นะครับในขั้นตอนสุดท้าย เราไปตัดที่หลักร้อยกับหลัก10บ้าง หลักร้อยนะครับตำแหน่งสุดท้ายบวกกันได้3หลัก10บวกกันได้9แล้วเราก็บวกกันนะครับบวกคู่ของมัน3บวก6จะได้9 9ตัวแทนเป็นเลข4นะครับ ตัวนี้9บวก6ได้15 5ตัวแทนเป็นเลข0คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของ5เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ9บวก5 14 4บวก5ได้9 5บวก5ได้10คือ0 0บวก5ได้5ผลบวกของ5คงพอเข้าใจนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเลข5ตัวนี้นะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงในตำแหน่ง3ตัวท้ายรางวัลที่1วิธีการเลือกนะครับ ให้ดูตัวที่มาพร้อมกันนั่นเองอย่างเช่นงวดนี้หลักร้อยนะครับตัวที่มาพร้อมกันจะเป็นเลข4จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ หลัก10จะเป็นเลข5จะมีตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็แค่เอาเลข4เลข5ตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้คือ1 3 5นั่นเองก็จะเป็นเลข4 5และก็1ชุดแรกนะครับ4 5แล้วก็3นะครับ ชุดสุดท้ายนะครับ4 5แล้วก็5เลขก็จะได้งวดละ3ชุดแบบนี้ นะครับเลขชุดเดียวอย่าไปเสี่ยงนะครับมีโอกาสผิดสูงมาก นะครับมีโอกาสพลาดสูงมากนะครับ3ชุดน้อยมากนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ16กรกฎาคมออกวันที่31กรกฎาคมนะครับงวดนั้นออกมา4 5 3เห็นไหมครับถ้าเราตัดถูกต้องนะครับแบบนี้4 5แล้วก็3ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง3ตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับดวงใครดวงมัน นะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะไปคิดอีกจะคำนวณอีกนะครับเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้ทุกคนไปจดตามกองสลากออกให้ถูกต้องอย่างที่ผมแนะนำ เราก็นำปีพ.ศ.เช่นเดิมนะครับมาตั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยแบบนี้ จุดเราใช้จุดเดิมนะครับ หลักแสนกับหลักหมื่น หลักหมื่นตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับตัวเลขจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับในแต่ละงวดนะครับเลขจะไม่ออกซ้ำกันนะครับฟังหลักสิบวงไปที่หลักร้อย หลักสิบ ของครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แต่หลักสิบให้บวกตัวเองไปด้วยแบบนี้ อาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองเดี๋ยวผมส่งให้ นะครับผมจะมีคำอธิบายวิธีการบวกเลขทุกตัวเลยนะครับทำง่ายคิดง่ายทำง่ายทำเองได้ทุกงวดนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่1หลัก10ครั้งที่2ของฝั่งเลขหน้านั่นเอง เลข2มาตั้ง นะครับ6บวก6ได้12เข้ามาตั้ง เลข2มาตั้ง6บวก6ได้12เข้ามาตั้ง นะครับตัวนี้เลข8ตัวนี้เลข0แล้วเราก็บวกลงมานะครับ2บวก5ได้7 2บวก6ได้8 7บวก8เป็น15 5เป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9เลขทั้งหมดจะมี5ตัวนะครับหลัก10ก็เช่นกันนะครับได้7ได้8ได้15คือ5 5เป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9หลักสุดท้ายนะครับบวกกันได้3นะครับบวกกันได้6บวกกันได้9 0 1 2 3แล้วก็4แบบนี้ นะครับ6ตัวนะครับหลักหน่วยจะมากกว่าตัว1จับคู่ได้30คู่เหมือนเดิม เราจะตัดตามขั้นตอนนะครับให้เหลือ15คู่ก่อนนะครับเราก็ดูที่หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับไปบวกหลักร้อยครั้งที่1เลขหน้า4บวก2จะได้6นำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกัน 6บวกได้12คือ2นั่นเองเพราะฉะนั้น เราต้องมองไปที่เลขคู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเลขคู่นั่นเองตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับเลขคู่มี0 2และก็4นั่นเอง ทีนี้ได้15คู่15คู่นะครับเราจะคัดให้เหลือแค่3ชุดในขั้นตอนสุดท้ายนะครับจุดนี้ละสำคัญมากนะครับหลักร้อยบวกกันได้11คือ1มาวางนะครับ หลัก10บวกกันได้12นำมาวาง แบบนี้ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน1บวก6ก็ได้เท่ากับเลข7 7ตัวแทนเป็นเลข2นะครับผลบวกของ5นั่นเอง นะครับ ตัวนี้บวกกันได้8 8ตัวแทนเป็นเลข3นะครับผลบวกของ5นั่นเองเราเรียกว่าตัวแทนเลข เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราเลือกตัวเลขออกมานะครับฟันธงมานะครับหลักร้อยตัวเดียวหลัก10ตัวเดียวนะครับ หลักที่เราเห็นนะครับตัวที่มาพร้อมกันนะครับหลักร้อยคือเลข7นั่นเอง นะครับหลัก10ก็คือเลข8นั่นเอง นะครับแล้วก็นำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็น7 7 8แล้วก็0นะครับชุดแรก7 8แล้วก็2ชุดสุดท้ายก็เป็น7 8แล้วก็4นั่นเอง ก็จะได้ประมาณนี้ทุกงวดนะครับงวดละ3ชุด นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันที่31กรกฎาคมออกวันที่16สิงหาคมนะครับงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง782ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับ7 8แล้วก็2นั่นเองนี่คือตัวที่ออกแบบนี้ นะครับทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้อยู่แล้วนะครับตามที่ผมแนะนำนะครับมีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับแบบนี้ เนี่ยทำตามที่ผมแนะนำแบบนี้ นะครับทุกจุดเลยนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของอนาคต นะครับ ทุกตำแหน่งนะครับเรารู้วิธีคิดหมดแล้วนะครับแต่ตัวเลขจะเหลือ3ชุดแบบนี้ เราต้องรู้จุดนี้นะครับตัวสุดท้ายตัวนี้ และก็ตัวนี้นั่นเอง มีวิธีคิดนะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับ ทักมาหาผมได้ ตามเบอร์นี้ 0829219058 เบอร์นี้นะครับจะเป็นเบอร์ ID Line นั่นเองนะครับใครมี Line นะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดให้นะครับผมจะส่งสูตรไปให้คิดเองทำเอง นะครับจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้อีกนะครับ หรือใครอยากพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาได้เช่นกัน นะครับ ผมจะส่งสูตรวิธีคิดไปให้นะครับพร้อมกับช่วยดูแลนะครับช่วยสรุปตัวเลขให้ทุกคนนะครับได้ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวด เราส่งให้จำกัดนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมให้คำแนะนำอยู่แล้ว นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่ 1 กันยายนนะครับเราคิดได้เลขตัวไหนบ้างเราทำเหมือนเดิมนะครับออกไปแล้วนะครับ7 8 2หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยปีพศมาตั้ง หลักร้อยวงไปที่หลักแสนเช่นเดิม แล้วก็หลักหมื่นรางวัลที่ 1หลักหมื่นตัวนี้ต้องบวกตัวเอง นะครับสูตรที่ส่งไปให้ผมก็จะมีกำกับแบบนี้แหละว่าตัวนี้ต้องบวกตัวเองด้วยนะครับ หลักสิบก็เหมือนกันนะครับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่ 1แต่หลักสิบตัวนี้ต้องบวกตัวเองเข้าไปด้วย หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยครั้งที่ 1หลักสิบครั้งที่ 2เลขหน้านั่นเอง นะครับ4มาตั้ง นะครับ7บวก7 14มาตั้ง เลข4มาตั้ง3บวก3ได้6ก็มาตั้งตัวนี้1กับ3มาตั้งได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็บวกลงมา4บวก5จะได้9 4บวก6ได้10คือ0บวกกันได้9 0 1 2และก็3นะครับนี่คือหลักร้อยวันที่1กันยายนนะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นะครับ4บวก5ได้9 6บวก6ได้12 11คือ1 1เป็น2นะครับ2เป็น3เป็น4แล้วก็เป็น5นี่คือหลัก10จดไว้ดูได้นะครับ1บวก5จะได้6นะครับ6บวก3ได้9บวกกันได้5นะครับ5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0นะครับนี่คือหลักหน่วยนั่นเอง นะครับถ้าจับคู่กันก็จะได้ทั้งหมด30คู่ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งคือ15คู่ นะครับตัดให้เลยนะครับเลข15คู่นะครับเราก็วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1ไปบวกหลักร้อยครั้งที่1เลขหน้า7บวก4 11เป็น1มาวางในตำแหน่งสุดท้าย แล้วเราก็บวกกัน1บวก6ก็จะเท่ากับเลข7นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเลข7ตัวนี้นะครับเป็นเลขคี่ วันที่1กันยายนนะครับตามสูตรแล้วนะครับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ ที่จริงเลขคี่มีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับ1 3 5 7 9นะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดนะครับเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้นะครับเลขคี่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีเลข5เลข7และก็เลข9นะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้ดูเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับที่ผมฟันธงให้คือเลข5เลข7เลข9นะครับผม เพราะฉะนั้น ตามสูตรแล้วนะครับเวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เลือกตัวเลขที่มีเลข5เลข7เลข9อยู่หลักหน่วยนะครับโอกาสถูกรางวัลนะครับมีสูงมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับถ้าเราจับคู่กัน15คู่จะเป็นแบบนี้ นะครับ9 0 1 2 3นะครับจะเป็นหลักร้อยนะครับแล้วก็1 2 3 4 5จะเป็นหลักสิบ เลขที่เราฟันธงเมื่อสักครู่นี้จะเป็นเลข5เลข7เลข9ก็คือหลักหน่วยนั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้ ใครสามารถที่จะนำตัวเลขชุดตัวนี้นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับลองพิจารณาดูนะครับ วันที่1กันยายนนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับ เลขทั้งหมดนะครับนับดูก็จะได้ทั้งหมด15คู่นั่นเอง นะครับใครสามารถที่จะไปเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดู นะครับแต่ทีนี้เลข15คู่เนี่ยภายในนี้เนี่ยเราจะตัดให้เหลือแค่3ชุดเท่านั้นเพราะว่าหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา หลัก10ก็เช่นกันนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้นี่คือจุดสุดท้าย นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากรู้ว่าสูตร เลขชุดกลุ่มนี้นะครับ3ชุดจะเป็นตัวไหนนะครับ 0829219058 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้าไปใน Line นะครับแล้วก็ทักเข้ามานะครับแล้วคุณก็จะรู้ว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับคิดกันยังไงเลข3ชุดภายในนี้คือตัวไหนนั่นเอง ใครอยากพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันคือเบอร์นี้ โทรมาได้เลยนะครับอยากพูดคุยกันนะครับเลขจะเหลือแค่3ชุดเท่านั้น นะครับ เราคัดส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดถัดไปสามารถทำเองได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดอยู่แล้วนะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีก็จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ